สวัสดีครับ พามาชมไททันสี่ประตูจากชลบุรี ก่อนที่จะแก้ไข เจ้าของรถก็บอกว่ารถเขาเบสดังอย่างเดียว นะครับ กลางแหลมไม่มีความไพเราะ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าเพราะอะไร นะครับ อันดับแรกที่เห็นนะครับก็คือเสียงแหลม มันอยู่ต่ำเกินไป นะครับสูตรร้านผมมันก็จะอยู่สูงกว่านี้ เพื่อให้เวทีเสียงมันกว้าง ครับ อันดับต่อมา ประตูก็ ไม่ได้แดมนะครับไม่มีแผ่นแดม ทั้งประตูหน้า ประตูหลัง นะครับ แล้วก็ต้นลำโพงเสียงกลางแค่หกนิ้ว ก็คงไม่ไม่ไม่ดังออกไปไกลนอกรถนะไม่เหมาะกับการฟังนอกรถ อย่างที่สามก็คือซับเบส เจ้าของก็บอกว่า ดังอย่างเดียว เลื่อนเบาะมาประมาณสี่นิ้ว ครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า จากรถสี่ประตู กลายเป็นรถแคป นะครับ เลื่อนเบาะมานี่ครับตลับเมตรวัด สี่นิ้วต่อหูมาสี่นิ้ว นะครับพอปิดเบาะไป surround ของซับก็มา มาติดเบาะพอดี นะครับ ไม่มีช่วงชัก ไม่มี dynamic นะครับ ก็คือได้ได้แต่ความดัง ไอเลื่อนเบาะเยอะๆนี่ผมว่ามันเหมือนเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นชลบุรีไปแล้วนะครับ แต่ถ้าที่chainatsound เราจะเน้น ให้นั่งสบายครับ